ลูกพี่เมื่อกี้แกมาทำอะไรไว้ไม่รู้นี่เห็นไหม ล้อหน้าแกมันพับเลย แกไม่คืนล้อนะถอยแกไม่คืนล้อนะ หรือมันคืนไม่ตรงหรือว่าดูไม่ดูพวงมาลัยหรือว่ายังไงลูกพี่มา ทีนี้ คานหน้ามันดันดินมาเลยเมื่อกี้นี่ ล้อมันขวางเนาะ ไป มาลูกพี่ เราลูกพี่ 6M61 จะมายังไงทีนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กันหน้างานโหดๆเด้อโหดยังไงดิโหดมันมีแต่น้ำเลยนี่ หน้างานไม่โหดเท่าไหร่แต่คนขับรถมันโหดแน่อยู่เด้อ นี่ไอ้คันขาวนี่โหดอยู่ แต่คันเขียวนี่ไม่เท่าไหร่นะแกย่องย่องมองมองอยู่ด้อมๆมองมองอยู่ เอาแน่ๆนะพี่เอาตรงๆนะผมได้ช็อตเด็ดเลยนะ อ๋อลูกพี่ มารถแรงของแรงเขาไม่กลัวหรอกรถแรงนะนี่นะกล้องผมอยู่ไหนนะ มันย้อนแสงนะพี่น้องผมไม่เห็นเลย เอาเหลี่ยมไหนลูกพี่เอาเหลี่ยมโน้นป่ะ เฮ้ยนั่นแหละเอาเลยลูกพี่ โอเคผ่าน ต้องเหลี่ยมดีๆนะลูกพี่นะเหลี่ยมไม่ดีแก ดันไปทั่วนะอีกคันหนึ่งนะ อ๋อ เดี๋ยว ลูกพี่เชือดนี่แน่นอนอยู่ อีกคันหนึ่งสงสัยแกคนขุดมันมาขับมั้ง เขาขุดมันอยู่ดีๆก็ไปเรียกเขามาขับรถแมคโครขับรถดำเนาะ ประมาณนี้แต่แกก็เลยมาขุดแถวนี้ให้ เห็นไหมรอยล้อหน้าแกมันพับนะมันพับแล้วมัน ไอ้นี่ไป มาลูกพี่ ผมก็พูดไปงั้นแหละพูดตามเนื้อผ้าไปงั้นแหละ ถามว่าขับหนรถของล้อเป็นไม่เป็นอยู่เด้อ ถ้าไม่เชื่อซื้อมาลองให้ผมขับดู ไปลูกพี่ไป ของแรงของแรงไม่ต้องพูดมาก เยี่ยมอยู่เร็วๆหน่อย เยี่ยมอยู่นั่นแหละเจ้า เครื่อง175นะคันนี้นะ ไม่รู้คัสซีของอะไรนะแต่เครื่องก็เอามาวางใหม่คัสซีก็ไม่รู้เครื่องคัสซีอะไรดูแล้วไม่รู้เรื่องเลย แต่ยังใช้งานได้อยู่เลยดันดินได้อยู่ ล้อหน่อยลูกพี่กลับล้อหน่อย ไปยาวเลยลูกพี่ทีนี้นะ ยาวไปเลย วิ่งหักล้อลูกพี่ล้อมันตรงก่อนไป เอาไป นั่นแหละเวลาเลี้ยงพวงมาลัยดีๆลูกพี่แกนี่ พอเรามานั่งจอบอยู่ใกล้ๆนี่ทำดีหน่อยนะพอเราไปอยู่ใกล้ๆนี่ ไม่รู้เรื่องเลยไป ซ้ายทีนี้ซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆลูกพี่ซ้ายเยอะๆซ้ายไป ซ้ายเยอะเยอะเกินเลยลูกพี่เอ้ย <laughs> เยอะเกินเลยลูกพี่เอ้ย แกเยอะเกินเลยซ้ายนะ แกซ้ายเยอะเกินมันก็ดันไม่ไปแต่เอาไหมลูกพี่เอา มาลุ้นเก็บแกเอา แกซ้ายเยอะไปไหม นั่นแหละ อ่ะไอ้ลูกพี่รถแรงซ้ายเยอะเกินลูกพี่ซ้ายเยอะเกินลูกพี่เอ้ย <laughs> เยอะจะล้อขวางเลยนะลูกพี่นะ ล้อมันขวางมันก็ดันไม่ไปเลยเนาะรถมันจะแรงแค่ไหนมันก็ไม่ไปเลยล้อมันขวางมันดินมันเดิน เป็นดินทรายมันหนืดนะ มาลูกพี่เดินหน้ามา <coughs> กลับล้อตรงๆ นั่นแหละ ต้องฝึกงานนะลูกพี่นะต้องฝึกหน่อยนะ ให้ลูกพี่เข้าใจรถกว่านี้จะคล่องเลยนะลูกพี่นะ ลูกพี่แกยังมาขับใหม่อยู่นะยังไม่ชินกับรถเท่าไหร่ มัน นี่ต้องคันเขียวนี่เดี๋ยวมาให้ดูแกว่า เดี๋ยวรถไถเข้าไปดูกันนู่นให้ดันแกดันอยู่นู่นก่อน มาเลยลูกพี่ทีนี้ คันไหนบอกมา มาดูลูกพี่แก ลูกพี่แกเซียนอยู่นะ ห้ามล้อขวางนะลูกพี่นะห้ามขวางล้อเลย ไปยาวไปลูกพี่ นั่นแหละตรง ของที่ยืนอยู่เนี่ย เชิดชัยเจริญทรัพย์เด้อ เชิดชัยทรัพย์เจริญไม่ใช่เจริญทรัพย์ นั่นแหละ ไปลูกพี่ไป เหยียบหน่อยลูกพี่เหยียบหน่อย โยกเดินหน้าหน่อยลูกพี่ เอาเหลี่ยมใหม่มาลูกพี่ ขอเหลี่ยมใหม่ก่อนแกว่าเหลี่ยมนี้ไม่ดีต้องเหลี่ยมใหม่เหยียบลูกพี่ เหยียบหน่อย ยังไม่ถึงที่นะนั่นแหละ นี่ต้องแบบนี้ ต้องเลี้ยงพวงมาลัยให้ดีนะไม่ใช่หักอย่างเดียวนะหักอย่างเดียวไม่ไปเลยรถนะ นะลูกพี่นะ เดี๋ยวลูกพี่มา มารอดูคันขาวอีกทีคันนี้สบาย เลยลูกพี่ เหยียบหน่อยลูกพี่ เอามาตรงๆนะลูกพี่นะ จวดลูกพี่เหยียบเลยลูกพี่เหยียบไปหน่อย เหยียบเลยลูกพี่เหยียบหน่อยเหยียบไปเลย นั่นแหละ ไป ไปลูกพี่ไปผ่านไม่ต้องหักไม่ต้องหักล้อ ขออีก ไม่ต้องยกเลย เร็วพี่ จะมาได้อยู่นะ ลื่นๆหน่อย อาจจะลื่นๆหน่อยนะ เฮ้ย ไปหิวอะไร <laughs> ลัดไปสักทีอะไรเตีย นะ อย่าไปมั่วซั่วนะลูกพี่นะ ติดรถเปล่านะ คันเขียวมาก่อน คันนี้หลบไปนู่นก่อนนั่นแหละหลบไปนู่นแหละ ตัวแรงมาย้ายที่แล้ว มาเลยพี่ยาวมาเลยลูกพี่ เหยียบหน่อยลูกพี่ มาเลยลูกพี่ตรงเลยลูกพี่ โอ้ แรงเด้อ แรงนะลูกพี่มีแรงเด้อ อ๋อยกเลยลูกพี่ แจ๋วลูกพี่ มาเลย ไม่ต้องห่วงแกเชือก กูอะไร กูช่างเปรี้ยวอ่ะกูช่างเปรี้ยวแล้วโดนอะไรมาลูกพี่ทางข้างนี่จะไป โดนอะไรมานะ กันหมากันอะไรจะไปโดนอะไรมา เดี๋ยวรอคันดูคันขาวสักรอบด้วยพี่น้องเด้อ มาลุ้นคันขาวกันจะถึงที่ไหมรอบนี้ ลุ้นขาวๆเนี่ยมันลุ้นมันดีนะพี่น้อง แกเลี้ยงพวงมาลัยอย่างดีเลยเลี้ยงงอกแงกงอกแงกแล้วก็ขวางทีหนึ่งมา ลูกพี่มา ขึ้นหน่อยลูกพี่ขึ้นขึ้นมายาวมาลูกพี่ขึ้นซ้ายหน่อยลูกพี่ ขึ้นซ้ายตรงมาหน่อยลูกพี่ นั่นแหละ ตรงมาลูกพี่ตรงมา ตรงมาลูกพี่ตรงมา เอาเลยลูกพี่ ตรงเลยลูกพี่ตรงเลย ตรงเลยลูกพี่ตรงอย่างเดียวเลยตรงไปเลยไปเลยไปเลยตรงอย่างเดียวเลย นั่นแหละ อ๋อ เรียบร้อย โอเคเลยสวยลูกพี่ต้องมาแบบนี้เลย เจ้าจะหักพวงมาลัยเยอะ หรือพวงมาลัยแกเจ้ามันเบาวะ นะ พวงมาลัยเจ้ามันเบาเจ้าทำไมหักบ่อยเลี้ยวมันบ่อยเนี่ย คันที่ติดสติกเกอร์ดินด่วนนี่นะมีสติกเกอร์ดินด่วนแล้วรถดัมซิ่งดินด่วนเลยนะ ลูกพี่นะลูกพี่ดินด่วนแกมาถึงนี่เลย ขอลูกพี่ไป เดี๋ยวทีนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะรอลุ้นกันเดี๋ยวมีจมมีติดเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ไม่ใช่จะมีจมมีติดหรอกดูมันก็วิ่งเป็นอยู่ตัวแล้วนะลูกพี่นะ คลิปนี้ สวัสดีครับ